สวัสดีครับทุกคนตอนนี้ซันอยู่ที่สถานีรถไฟสระบุรีนะครับอันนี้ก็จะเป็นแบบบรรยากาศสถานีนะด้านข้างก็จะมีตลาดนัดรถไฟอันนี้เราอยู่ที่ตลาดนัดรถไฟสระบุรีนะครับก็จะอยู่ด้านหน้าของสถานีรถไฟนะเดี๋ยวเราพามาเดินดูว่าแบบมีอะไรน่าสนใจบ้างอันนี้เป็นเสื้อผ้าเขามีเป็นแบบว่ารองเท้ารองเท้ามือสองเสื้อผ้ามือสองเยอะมากนี่ก็คือ นี่โซนยี่สิบบาทยี่สิบบาท โอ้ยนึกถึงตลาดปัฐวิกรณ์เลยเนาะ เนี่ยยี่สิบบาทยี่สิบบาทเสื้อเต็มเลยเสื้อผ้า อ๋อมาลื้อรื้อแล้วก็เอ่อชอบตัวไหนก็สามารถที่จะช้อปปิ้งเอาไป ใช้งานได้นะนี่ตัวละหกเอ้ยสองตัวร้อยตัวละหกสิบสองตัวร้อยอ๋อตอนนี้หมดแล้ว อ๋อมัน ไหน หมดแล้วอ๋อเดินตรงมาตรงนี้ก็คือเป็นแบบว่าจุดสุดท้ายแล้วป่ะเดี๋ยวเราเดินเผื่อว่าได้อะไรกินที่ตลาดเนาะ อืม รองเท้า เสื้อผ้า ตรงนู้นก็รู้สึกว่าจะมีแบบการแสดงคอนเสิร์ตเล็กๆน้อยๆ <laughs> มีการแสดงคอนเสิร์ตจากคุณลุงเล็กๆน้อยๆอุ้ยต้นไม้ต้นไม้ต้นไม้ นี่ไง โอ้ด้านนี้ อุ้ยมันเป็นแบบ feel ตลาดอันนี้เลยตลาดนัดปัฐวิกรณ์เลยอ่ะที่แบบว่ามีของวางเป็นของถมอะไรเงี้ยเนาะ อ๋อ อุ้ยเนี่ยอุ้ยมีเทปด้วยทุกคน อืม อุ้ยมีเทปด้วยอ่ะมยุราฟ้าสีทอง เป็นเทปสมัยโบราณเนาะแต่ว่าตอนนี้เราไม่มีเครื่องเปิดแล้วอ่ะเมื่อก่อนเราแบบว่ามีอยู่เนาะ เนี่ยมีแบบอุปกรณ์ ต่างๆนานาอุ้ยมีกล้องด้วยด้านในอ่ะ เดี๋ยวขอเดินดูด้านเนี้ย อ๋อมันเป็นเสื้อผ้าโซนเสื้อผ้าอุ้ยตัวละสิบบาท เสื้อผ้าตัวละสิบบาท มีเสื้อผ้าราคาถูก อ๋อด้านนู้นมีกระเป๋า กระเป๋ากระเป๋าเสื้อผ้า โอ้เครื่องมือช่าง มีเสื้อผ้า มันจะมีแบบแบ่งเป็นโซนเสื้อผ้ากับของกินหรือเปล่า เพราะว่าตอนนี้มันเป็นแบบโซนเสื้อผ้าหมดเลยอ่ะ ด้านนู้นก็มีโซนเสื้อผ้าเสื้อผ้า อุ้ยรองเท้า อันนี้ก็ส่วนมากจะเป็นเสื้อผ้ามือสอง นี่ยี่สิบบาท เกงขาสั้นยี่สิบบาทเองราคาแบบถูกมากเลยแต่ว่ามันจะเป็นมือสองนะครับเราต้องเอาไป ซักทำความสะอาดของเราเองนะ โอ้ อันนี้คือ มาทางโซนนี้เป็นแบบจานชามกระเบื้อง อ๋อ มีกางเกง ส่วนมากเป็นเสื้อผ้าเลยอะไม่ไม่เห็นมีอันนี้เลยไม่เห็นมีของกินเลย ไหน ไหนอ่ะไม่เห็นมีของกินเลย เคส เคสฟิล์ม เสื้อผ้า อุ้ยยาวอยู่นะเนี่ย ไม่ใช่น้อยๆนะเนี่ย จะว่าไปก็ พื้นที่เยอะอยู่นะ รองเท้า รองเท้าอันนี้ก็น่าจะมือสองเหมือนกัน เสื้อผ้าอุ้ยเนี่ยเดินยาวๆไปตรงนี้ได้เลยทุกคน เดี๋ยวขอแบบ พาเดินไปดูเรื่อยๆนะ อันนี้เราก็ มาครั้งแรกเหมือนกัน อ๋อเป็นโซนเสื้อผ้าเสื้อผ้าเยอะมากเลยอะไม่มีโซนอาหารเลยอะ เดินเล่นตรงนี้ก่อนละกันแล้วก็เดี๋ยวค่อยไปซื้อกับข้าวหรือว่าไปหาข้าวที่อื่นๆกินเพิ่มเติมนะครับอันนี้คือเป็นโซนแบบว่า ขายของขายเสื้อผ้าขายของใช้ เออชุดเฮ้ยตัวละสิบบาท อืม มันเต็มเลย feel ปล่อยของอะเนาะเหมือนแบบนำของ ของตัวเองมาปล่อยขาย อุ๊ยกระเป๋า รองเท้าคู่ละร้อย หนึ่งร้อยบาททุกคู่นะครับ อันนี้ร้อยร้อยห้าสิบฝั่งนี้ร้อยห้าสิบ
เสื้อผ้าร้านนี้สวยๆค่ะ
อ๋อเราเราว่าเราน่าจะแบบเป็นไอ้นี่นะ เราว่าน่าจะเป็นแบบว่า feel รับมาจาก ปัฐวิกรณ์เนาะมือสองอะรับมาจากปัฐวิกรณ์แล้วก็ <coughs> แล้วก็นำมาแบบขายอะไรเงี้ยถ้าไปรื้อที่ปัฐวิกรณ์ได้ราคาถูกนะทุกคน ต้นไม้ อันนี้ก็ เสื้อผ้า เสื้อ นี่ สุดทางแล้ว สุดทางนี้แล้ว ไม่มี มีน้ำปั่นมีอะไรนิดหน่อยครับไม่มีร้านข้าว <laughs> ขอเดินกลับนะแล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวไปหาดูกันว่าแบบแถวนี้มีร้านข้าวอะไรหรือว่ามีคาเฟ่อะไรน่าสนใจเดี๋ยว อาจจะนั่งวินมอเตอร์ไซค์ไปหรือไม่ก็ อ่าไม่งั้นก็ เดินไป คุยปลา อืม อืม รองเท้า เสื้อผ้าก็มี เสื้อผ้าก็เยอะ เขาเป็นแบบ feel ตลาดแบบว่าตลาด เปิดท้ายเนาะ ตลาดนัดรถไฟตลาดเปิดท้ายขายของ เฮ้ยข้าวต้ม น่ากิน ข้าวต้ม ตัวละ ยี่สิบยี่สิบนี่ ตัวละยี่สิบสี่สิบอ่ารู้ร้านนี้มีหลายราคา อืม ลูกชิ้น เอาเดี๋ยวเดินต่อเนื่องนะฮะ เราลองเดินเข้าหน่อยนี่ กางเกงสแล็กหญิงชาย อ๋อตลาดตลาดนัดรถไฟนะครับสระบุรีนะครับทุกคน โอ้เนี่ยมีลื้อลื้อ กระเป๋า เสื้อผ้า ฝั่งนี้นี่เสื้อผ้าตัวละสิบบาทเองอะ แล้วนี่ก็มี ก็คือหรือตัวละสิบบาทหรือเสื้อผ้าตัวละสิบบาทได้เลยเนี่ยเต็มเลย ตัวละสิบตัวละสิบตัวละสิบ นี่ตัวละเจ็ดสิบเก้าบาท เกงขาสั้นนี่อย่างเงี้ยใส่อยู่บ้านสบายนะ ใส่อยู่บ้านใส่แบบสบายสบาย เราเดินไปตรงนู้นอีก อืมกระเป๋า มันเป็นแบบ มันเป็น feel แบบว่าคลองคลองถมคลองถมตลาดนัด มือสองอะไรเงี้ยนะ ก็คือเอาทุกอย่างมาขายอะ <laughs> มีทุกอย่างที่แบบว่า อยากได้ เอออยาก รองเท้า ฝั่งนู้นก็มีตัวละสิบบาทเต็มเลยทั้งราวเลยสิบบาทยี่สิบบาท ราคาถูกมากมือสองอะนะ ถ้าถ้าดีหน่อยก็อาจจะสี่สิบเนี่ยสี่สิบเสื้อเชิ้ต <coughs> จิว กางเกงยีนตัวละหนึ่งร้อยนี่ เสื้อตัวละสามสิบห้าตัวละห้าสิบบาท น่าจะประมาณนี้เลยทุกคนหมดแล้วเนี่ยอันนี้ตัวละสามสิบห้าเป็นกางเกงของผู้หญิง หมดแล้วหมดแล้ว เดี๋ยวลองเดินดู นี่นี่อีกนิดหน่อยก็จะไปแล้วอันนี้เผือกอันนั้นมัน นี่ร้านนี้แบบว่าน่ารักน่ารักเนี่ยมีของแบบว่าขายเต็มเลยมานั่งรื้อมานั่งค้นได้เนาะ ตลาดนี้อยู่ข้างๆกับสถานีรถไฟสระบุรีนะครับถ้าใครแบบว่ามีโอกาสมาก็ลองเดินมาหน่อยนึงนะด้านหน้าออกมาจากในสถานีแล้วก็อยู่บริเวณด้านหน้าเลี้ยวขวานะครับเลี้ยวขวาเดินมาหน่อยนึงก็จะมาเจอเป็นเต็นท์อย่างนี้ก็ขายของสินค้าอะไรเยอะแยะเลยถ้าใครบอกว่า มีเวลาก็แวะมาเดินดูของมาเดินแบบช้อปปิ้งได้ เสื้อผ้ามือสองราคาเริ่มต้นที่ สิบ บาทนะครับ ราคาไม่แพงนะฮะ อันนี้ก็เดี๋ยวซันเดี๋ยวบอกคุณยิงมาลื้อตรงแถวๆนี้ดูก่อน <laughs> ชอบชอบดูของเก่าอุ้ยด้านหน้าก็มี โอเคโอเค ทุกคนเดี๋ยวขออนุญาตรื้อของดูของเก่าก่อนนะครับอู้เต็มเลยเนี่ย โอเคเจอกันบ๊ายบาย